แสงแดดเรืองรองส่องลงมาหลังคามุงจาก ถึงเป็นความลำบากความยากจนต้องอดทนกันไป อยู่กินภาษาคนจนถึงจะมัวทำบ่นทำเบื่อทำไม โชคดีแล้วที่เป็นไทยแผ่นดินไม่ไหลใจคนไม่ลอย ฝนโปรยช่วยข้าวในนาก็ตักเอามาเก็บกินในโอ่ง อาบกินน้ำปิงน้ำโขงพายเรืออีโปงมาแต่โบราณ ตำนานว่าทอผู้เฒ่าทำโลงต้มเหล้าใต้โคนต้นตาล เป็นอยู่อย่างนี้มานานถึงดูกันดานบ่ได้สร้างปัญหาถึงจะค้าไปหน่อยเท่าเท่าล่างหนูแต่ก็พอได้อยู่กินกันอย่างแมว ถึงจะมีปัญหามันก็แอวไปแอวใครมาฮอดมาแอวอย่างว่าโนปอมแปมโนปอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพมไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพม ยุคนี้อุตสาหกรรมคือตำส้มตำบรรจุกระป๋อง เหล้าตาลเขาเทลงกล่องแพ็กกิ้งตีกันว่าพาเจอไล ไข่ต้มจะต้องโดน แพ็กกิ้งตีตาว่าพาเจอไล ไข่ต้มจะต้องโดนจับเหล้าเถื่อนจะมาทับสัมปทานได้ยังไง ชีวิตอุทิศเพื่อใครตื่นขันพร้อมไก่ไปเข้าโรงงานโนปอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพม บ่ ไม่ <coughs> โนพอมแพมโนพอมแพมไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพม โนปอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพม ไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพม โอ้ โห ถึงจะค้าไปหน่อยเท่าเท่าลังหนูแต่ก็พอได้อยู่กินกันอย่างแมว ถึงจะมี <coughs> ถึงจะมีปัญหามันก็แหวไปแหวใครมาฮอดมาแอวอย่างว่าโนพอมแพมโนปอมแป โนปอมแปมโนปอมแปมบ่บ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพมไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพม แสงแดดเลืองลองส่องลงมาหลังคาคอนกรีต ขนบธรรมเนียมจารีตได้ถูกยุคนี้ยุคนี้ทำลาย เขียนลงประวัติศาสตร์ให้คนในชาติได้จดจำไว้ บุญคุณของแผ่นดินไทยฉันยอมเป็นควายหัวใจกบฏถึงจะค้าไปหน่อยเท่าเท่าลังหนูแต่ก็พอได้อยู่กินกันอย่างแมว ถึงจะมีปัญหามันก็แหวไปแหวใครมาฮอดมาแอวอย่างว่าโนปอมแพม โนปอมแปม โนปอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพมบ่ไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพมโนพอมแปมโนปอมแปมบ่มีปัญหาเปิ้นว่าโนปอมแปมโนพอมแพมโนพอมแพม ไม่มีปัญหาเขาว่าโนพอมแพม